สวัสดีครับเป็นยังเยี่ยมสิพามาเบิงกบหน่อยเด้อมื้อนี้ มันสิใหญ่ปานใดสิน้อยส่ำใด มาเบิงพร้อมๆกันเลย
คนอื่นมีโขกหนองนาแต่ว่าพอไอ้นี่มีโขกหนองเฮียน
นี่ คนอื่นมีโคกหนองนาดิพอเยี่ยมแล้วมีโคกหนองโบก <laughs> อยากชอบเด้อวะ <laughs> พอเยี่ยมเล่าเป็นคนจะสี่ละ เป็นติ๊กติ๊กตักตักจักเด้แต่พอเยี่ยมก็ได้
ต้นหอมผักซี่ก็มีอยู่คนบักพริกก็มีบักเขียก็มี
นี่ กบน้อย ถ้าเงินเขาเป็นโคกหนองนาเบิดเลยโลดพอเยี่ยมเราบ่มีโคกหนองนาเนาะ แล้วก็มีแต่โคกหนองโบกเลยนี่ นี่นะ เราเลี้ยงไปเท่านั้นเลย เลี้ยงฮอดปลาไหลอยู่นี่ไม่เยี่ยม มันทำได้ พี่ปลาไหลพญาเยี่ยม เห็นบ่พญาเยี่ยมบ่เลี้ยงดอกอยู่ในโคกหนองนาเลี้ยงแต่โคกหนองโบกนั่นพญาเยี่ยมนี่บ่คือบ้านคือเมียงเขาดีกว่า อีกจักหน่อยคำก็นั่นเราก็ไปเรียนเบ้าอีกได้บาทพญาเยี่ยมอ่ะ อี เรียนยามใดบ่ขึ้นจักเที่ยเนาะ พวกน่ะปลาไหลตัวใหญ่ว่าพุ่น เรียนลึกลักลึกลักอยู่พุ่นน่ะ เดี๋ยวตัวใหญ่เด้ปลาไหล ตัวน้อยก็มีตัวใหญ่ก็มี นั่นน่ะ บ่มีแต่ปลาไหลแต่ฮอดปลาใหญ่ก็พอบ่มีปลาดุกปลาหยังก็มีเบิดเลย อยู่โคกหนองโบก ไปเยี่ยมเราเลี้ยง นี่ปลาไหล มันเป็นงูดินเนี่ยนี่ปลาไหลเนี่ยนี่ นี่ปลาไหล มีกบน้อย อืมกบน้อย กบน้อยก็มีกบใหญ่ก็มีอีก อืม กบใหญ่ ไปเงียบเราเลี้ยงโคกหนองโบก โคกหนองโบก มีปลาพร้อมดิมียิ้ม มันธรรมดาดิ ปลา กำลังกินหัวอาหารบุบบับบุบบับอยู่ อืม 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 โคกหนองโบก พญเงียมเล่าเลี้ยงปลาคอหน่อยลองเบิ่งเลยมันใหญ่ดีเลยปลาคอก็ได้ อืม ปลาคอหน่อยมันเลี้ยงมันเลี้ยง เลี้ยงไปเลี้ยงมาใหญ่ดี เรื่องปลาดุก ปลูกผักอีกต่างหากเลยพ่อใหญ่เงียมพ่นน่ะ
แข็งตายค่ะหัน
ปลูกผัก มันกำลังสิเกิดก็มี นี่เกิดแล้ว มีผักกระแยงพร้อมพุ่นน่ะ เบิดแต่แนวกิน พ่อใหญ่เงียมบ่ปลูกหลายเด้ ปลูกพอได้กิน เนี่ย เห็นบ่ เห็นว่า หลายเลย คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้แหละครับ พญายเงียมเลี้ยงปลา เลี้ยงกบ เลี้ยงปลาไหล สวัสดีครับ
สนใจติดต่อได้